สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 385 นะครับคลิปนี้นะครับ ของเข้าเมื่อเช้านะครับ1ชุดนะครับ นำมาแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเช่นเดิมนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับเผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับ หรือเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ ใส่ไลน์เบอร์นี้นะครับติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันที่ 20 ธันวาคมนะครับวันเสาร์ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับองค์ที่1นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับพระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมนะครับองค์ที่1ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพระสมเด็จ เนื้อแห้งๆเก่าๆครับ งดงามนะครับ มาใหม่นะครับองค์ที่1ครับ มวลสารสวยงามนะครับมวลสารเยอะมากนะครับมีน้ำหนักนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆครับองค์ที่1ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับลำดับที่2 EP ที่385ครับ สวยเดิมนะครับ พระเก่าเก็บทั้งรายการนะครับพระสมเด็จ ยอดนิยมครับองค์ที่2เนื้อสวยเก่าเดิมๆครับ พระสมเด็จบ้านๆให้ชมชัดๆนะครับเนื้อสวยงามนะครับ ได้เก่าได้แห้งมากครับ สวยสมบูรณ์ครับองค์ที่2พระสมเด็จ เนื้อสวยเก่า ต่อก็ในองค์ที่3ของรายการนะครับพระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆนะครับองค์ที่3องค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มีปั๊มตาด้านหลังครับกุวัดใหม่อมตะรสนะครับปี 2500 เปิดกุเก่า เนื้อสวยงามมากครับ สวยสมบูรณ์สุดๆครับอยู่ในตลับ พร้อมใช้นะครับ มีคราบกุเก่าเดิมๆครับพระสมเด็จ มีปั๊มตาหลังครับ บางขุนพรหมนะครับกุใหม่นะครับ เปิดกุปี 2500 ครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมนะครับวันหยุดนี้นะครับมาใหม่ๆนะครับองค์ที่3ของรายการ ต่อไปก็องค์ที่4นะครับองค์นี้นะครับสมเด็จองค์ที่4เนื้อสวยเก่าแห้งเดิมๆนะครับ พิมพ์ อกล่องนะครับพระสมเด็จอกล่อง โบราณนะครับลำดับที่4 พร้อมกับคาบเก่าๆสวยๆครับพระสมเด็จบ้านๆนะครับ ลำดับที่4เนื้อแห้งๆครับ สวยสมบูรณ์นะครับองค์ที่4ต่อก็ด้วยเหรียญเจ้าคุณนอนะครับมาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญสี่เหลี่ยม ยอดนิยมนะครับเหรียญเกจิชื่อดังนะครับ สวยมากๆนะครับสวยกว่าทุกองค์ที่เคยได้มานะครับเหรียญสี่เหลี่ยมยอดนิยม เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครครับ ห่วงเดิมคู่ตัวยังอยู่นะครับประมาณปี13รุ่นนี้นะครับ เหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ครับเนื้ออัปปาก้า สวยเก่าคมชัด มาใหม่ล่าสุดนะครับสวยงามนะครับเป็นภาพปั๊ม ไม่ผ่านการใช้ครับไม่ตามหานิยมสุดยอดนะครับ เหรียญเนื้ออัปปาก้าครับสวยคมชัดครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในตลับเก่าเดิมนะครับพิมพ์ขี้ตาครับ ของเข้านะครับล่าสุดนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยนะครับพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าโบราณนะครับ สภาพแบบนี้เป็นร้อยปีนะครับ มีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างนะครับเห็นเนื้อในครับรูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พิมพ์โบราณนะครับสวยงามนะครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อน้ำตาลเข้มๆสนิมน้ำตาลขึ้นคุมทั้งองค์ครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร มาใหม่ล่าสุดนะครับ รูปหล่อยอดนิยมบ้านๆนะครับพิมพ์ขี้ตาครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อทวดเตารีดเล็กนะครับอาปาเช่นะครับสภาพใช้ครับแกะทองขายนะครับ เตารีด ปี05พิมพ์เล็กครับหน้าอาปาเช่เนื้อทองแดง มีรอยตะไบแต่งเก่าเดิมๆนะครับด้านหลังครับแล้วก็ขอบข้าง เตารีดเล็กนะครับยอดนิยมนะครับหลวงพ่อทวด เนื้อทองแดงครับปี05ประสบการณ์สูง ผิวเดิมนะครับสวยงามนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับรอย เลื่อยนะครับแล้วก็แต่งใต้ฐานเก่า เตารีดเล็ก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับจังหวัดปัตตานีนะครับปี05สวยเดิมนะครับประสบการณ์สูง ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับมาใหม่ล่าสุดครับบล็อกตาขีดนะครับ บล็อกนิยมนะครับตาขีดหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อเก่าสวยงามมากนะครับรูปหล่อยอดนิยมครับหลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตร พิมพ์สวยเดิมนะครับงดงามนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนฐานสูงตาขีดครับ ให้ชมเนื้อโลหะความเก่านะครับ สุดยอดความสวยครับหล่อประกบนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับออกวัดห้วยเขน โลหะเก่าสุดยอดนะครับมาใหม่ล่าสุด พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่385ต่อกันด้วยรูปหล่อยอดนิยมรุ่นแรกหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ ประมาณปี97นะครับรุ่นนี้นะครับหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ครับจังหวัดนครปฐม ยุคแรกนะครับรุ่นแรกครับยังใช้คำว่ามุ้ยนะครับสมัยนั้นนะครับ น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ หลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ สวยคมชัดเดิมๆนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอสองพี่น้อง สวยและสมบูรณ์เดิมๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระชุดเบญจภาคีนะครับมาใหม่นะครับพระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้งครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับพระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้ง สภาพบ้านๆสวยๆครับ ติดต่อเข้ามานะครับ สวยๆแบบนี้ไม่เคยเจอนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกกุวัดนางพญานะครับ หนาสวยและเก่ามากครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้ง สวยงามคลาสสิกนะครับ ต่อก็ด้วยเหรียญพุทธชินราชนะครับมาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับท่านใดที่พลาดจากคลิปก่อนๆนะครับ ต้องเหรียญนี้เลยนะครับประสบการณ์สูง เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองเก่าขอบกระบอก เหรียญนี้สร้างเนื่องในงานนะครับสร้างโบสถ์วัด โพธารามนครสวรรค์ปี 2461 หลวงปู่สุข สร้างและปลุกเสกนะครับเมื่อปี 2461 เหรียญพระพุทธชินราชครับ ออกที่วัดโพนะครับนครสวรรค์ สนใจติดต่อเข้ามานะครับเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับพระพุทธชินราชวัดโพครับ ต่อก็ด้วยพระเปิดโลกกำแพงนะครับนานๆมาทีนะครับ พระล่วงยืนนะครับเปิดโลก พระเนื้อดินเก่าโบราณครับเนื้อละเอียดหนึกนุ่ม พร้อมกับคราบกู่เก่าสวยๆครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ พระเปิดโลกกำแพงครับ พระล่วงนะครับ กู่เก่ายอดนิยมนะครับของจังหวัดกำแพงเพชร สวยงามมากนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สุดยอดหายากอีกหนึ่งรายการนะครับ ต้ององค์นี้เลยนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับ เหรียญเก่าสวยสมบูรณ์ครับ กระไหลทองแห้งๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี 19 นะครับ แถมยันอักขระนะครับ ลงยันอักขระโดยรอบครับ สวยงามนะครับ ทั้งซ้ายและขวา หลวงพ่อคูณปริสุทธโธต่อโค้ดใต้ฐานครับ สุดยอดความเก่านะครับ และประสบการณ์สูงรุ่นสร้างบารมีปี 19 เป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมนะครับของท่านนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด สวยมากๆนะครับ หายากนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พิเศษนะครับ มีจานทั้งซ้ายและขวาครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อแห้งเก่าสุดๆครับ พระสมเด็จวัดเกตไม่ผ่านการใช้ ผิวสวยงามมากครับ พิมพ์ยอดนิยมนะครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโย 7 ชั้น ได้เก่าได้สวยได้แห้งเดิมๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ มาใหม่นะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กรุงเทพมหานครครับ ฝั่งธนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ 2467 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง 2467 ครับ เหรียญเสมาหลังยันสี่ ยอดนิยมบ้านๆนะครับ เก่าๆสวยๆ โลหะเก่าเดิมๆนะครับ เหมือนตังแดงสมัยโบราณนะครับ 2467 100 กว่าปีนะครับ เหรียญยอดนิยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน ของดีของเด็ดนะครับ วันเสาร์นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระบ้านยอดนิยม สวยๆเก่าๆหลายรายการนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับ 0620792526 ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม